สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับหมอคิงเล่าเรื่อง วันนี้จะเล่าเรื่อง ไขความจริงเมล็ดฝรั่งทำให้ไส้ติ่งอักเสบจริงหรือ คุณเคยได้ยินไหม อย่ากินเมล็ดฝรั่งนะ เดี๋ยวไส้ติ่งอักเสบ ผมก็เคยเชื่อนะ ตอนเด็กๆ ผมจะระวังมากเวลาจะกินฝรั่ง ต้องแทะเฉพาะเนื้อ และพยายามหลีกเลี่ยงเมล็ดให้มากที่สุด เพราะกลัวว่าจะต้องเข้าโรงพยาบาล แต่พอโตขึ้นและได้เรียนรู้เรื่องสุขภาพมากขึ้น ผมก็พบว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง ถ้าคุณยังเชื่อว่าการกลืนเมล็ดฝรั่งทำให้ไส้ติ่งอักเสบ คุณอาจพลาดโอกาสได้กินผลไม้ดีๆ และวิตามินจากฝรั่งไปฟรีๆ หรือแย่กว่านั้น คุณอาจเข้าใจผิดเกี่ยวกับสาเหตุที่แท้จริงของไส้ติ่งอักเสบ และมองข้ามปัจจัยสำคัญที่ต้องระวังจริงๆ ดูจนจบคลิปนี้นะครับ ผมจะพาคุณไปไขความจริงว่า ไส้ติ่งอักเสบเกิดจากอะไร เมล็ดฝรั่งเกี่ยวข้องหรือไม่ และเราควรระวังอะไรมากกว่ากัน มาดูความจริงเกี่ยวกับไส้ติ่งอักเสบกันครับ ไส้ติ่งอักเสบเกิดจากอะไร เกิดจากการอุดตันของไส้ติ่ง ซึ่งอาจมาจาก อุจจาระแข็ง การติดเชื้อหรือการอักเสบของต่อมน้ำเหลือง สิ่งแปลกปลอมบางชนิด เช่น ผลไม้ขนาดใหญ่ แต่พบได้น้อยมาก จากการศึกษาทางการแพทย์พบว่า สาเหตุหลักคือ อุจจาระแข็ง ไม่ใช่เมล็ดผลไม้ แม้ว่าจะเคยพบเมล็ดผลไม้ หรือสิ่งแปลกปลอมในไส้ติ่งผู้ป่วยบางราย แต่มันเป็นกรณีที่พบน้อยกว่า 1% แล้วเมล็ดฝรั่งล่ะ อันตรายจริงไหม เมล็ดฝรั่งมีขนาดเล็กมาก ร่างกายของเราสามารถกำจัดออกไปได้ผ่านระบบขับถ่าย ไม่มีงานวิจัยไหนบอกว่าเมล็ดฝรั่งเป็นสาเหตุของไส้ติ่งอักเสบโดยตรง ถ้าเผลอกลืนเข้าไป ไม่ต้องกังวล ร่างกายจะขับออกมาเอง ความเชื่อนี้มาจากไหน อาจเกิดจากกรณีที่พบเมล็ดผลไม้ในไส้ติ่งของผู้ป่วย แต่เมล็ดอาจเป็นแค่ผู้โดยสารไม่ใช่ตัวการ อาหารที่มีกากใยน้อย และพฤติกรรมการกินอาหารที่แปรรูปเยอะ อาจเป็นต้นเหตุของไส้ติ่งอักเสบมากกว่ากลืนเม็ดฝรั่ง แล้วเราควรทำอย่างไร กินอาหารที่มีกากใยสูง เช่น ผัก ผลไม้ และธัญพืช เคี้ยวอาหารให้ละเอียดโดยเฉพาะอาหารที่มีเมล็ดแข็ง ดื่มน้ำให้เพียงพอป้องกันอาการท้องผูก สังเกตอาการตัวเองถ้าปวดท้องน้อยผิดปกติ โดยเฉพาะบริเวณด้านขวา อย่ารอช้าควรรีบไปพบแพทย์ วันนี้ผมกินเมล็ดฝรั่งได้อย่างสบายใจแล้ว และอยากบอกทุกคนว่าเมล็ดฝรั่งไม่ได้ทำให้ไส้ติ่งอักเสบ ถ้าคุณอยากลดความเสี่ยงไส้ติ่งอักเสบจริงๆ ให้โฟกัสที่การกินอาหารที่มีกากใยสูง และหลีกเลี่ยงอาการท้องผูกจะดีกว่า ครั้งต่อไปถ้ามีใครบอกคุณว่า อย่ากลืนเม็ดฝรั่งเดี๋ยวไส้ติ่งอักเสบ คุณสามารถยิ้มแล้วตอบกลับไปว่า ไม่จริงหรอก ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องไส้ติ่งอักเสบมากขึ้น กดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆ ที่ยังเชื่อความเชื่อนี้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า